สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝาก สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภกันก่อนโดยจะมีดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว ศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนราศีพันธุนะครับหมายถึงความมั่นคงนั่นเองเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งที่สี่ของลัคนาก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับเพราะว่ามันได้ในเรื่องของความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ความผูกพันนะครับกับในเรื่องของครอบครัวได้ในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตได้ในเรื่องของการปักหลักนะครับกับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นอิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สี่เนี่ยทำให้ชาวพฤษภนั้นอาจจะมีในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงที่ดีด้วยนะครับแล้วก็มีการไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องนะครับกับ ในเรื่องของ คนในครอบครัวนะครับอะไรประมาณนี้มากขึ้นไปโฟกัสในเรื่องของคนในครอบครัวมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็ค่อนข้างเต็มที่นะครับกับในเรื่องของการทำงานแล้วก็ได้ในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่ดีนะแต่อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่ว่าใครนะครับอยู่บ้านบ่อยเกินไปอาจจะมีความอึดอัดในเรื่องของ สภาวะในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองนิดหนึ่งเนาะก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดเล็กๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยู่แบบติดบ้านมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเราอาจจะดูไม่ค่อยแบบเหมือนมีพลังงาน energy ที่ที่จะแบบ เขาเรียกไงล่ะมันมัน มันเหมือนปิดลับปิดกั้นอะนะครับมากเกินไปเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวเสาร์มันก็เลยทำให้เราอาจจะดูมีในเรื่องของความกดดันเล็กๆนะครับเนาะเพราะว่าบางทีเราอยู่บ้านเราก็จะได้รับในเรื่องของภาระสิ่งต่างๆกับในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่กับคนในครอบครัวมันก็จะค่อนข้างดูเหนื่อยนิดนึงนะครับหรือว่ามีความวิตกกังวลเข้ามาบ้างในเรื่องของสถานการณ์กับในเรื่องของทางบ้านนะครับแต่มันจะเป็นความรู้สึกเล็กๆไม่ใช่แบบใหญ่โตมากมายนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะ อิทธิพลของดาวมฤตยูก็ยังโคจรนะครับทับกับลัคนาของชาวพฤษภอยู่ ก็จะได้ในลักษณะของการที่ชาวพฤษภอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางหรือว่าต้องพยายามอย่าอยู่กับที่นะครับ แล้วตัวคุณเองจะ อยู่รอดปลอดภัยโอเคดีนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการวิวัฒนาการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น อย่ายึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป เพื่อเราจะได้ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของดาว การเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภเนี่ยคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในราศีตุลเป็นภพเรือนอลินะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อย เพราะว่าการเงินเนี่ยเข้าสู่เรือนอลิเนาะ ก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ชาวพฤษภนั้นอาจจะต้องระมัดระวังการให้คนอื่นยืมเงิน เพราะว่าดาวพุธเนี่ยกุมกับดาวอังคารใช่ไหมครับ อา อาจจะทำให้เรากับ คนอื่นที่เราให้คนอื่นยืมเงิน เช่นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนพ้องนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แบบว่า มีปัญหากันเล็กน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะแบบมีการทะเลาะกันบ้าง มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าต้องมีการทวงกันบ้างอ่ะกับในเรื่องการเงินน่ะนะครับ อันนี้มันก็จะมีปัญหามีประเด็นตรงนั้นเกิดขึ้นได้บ้างสำหรับใครที่ให้คนอื่นยืมเงิน แต่ใครที่ไม่ให้คนอื่นยืมเงินอันนี้โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรแต่มันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการที่เราอาจจะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงที่อาจจะต้องแบบดูแลนะครับ มีค่าใช้จ่ายเข้ามานิดนึงอ่ะทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าต้องหมุนเงินหน่อยนึงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่ามันแย่มากไหม มันไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูคือดาวอลิก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือน พันธุด้วย มันแปลว่าเราอ่ะมีรายได้ที่ค่อนข้างแบบดีอยู่นะ แต่เราอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนิดนึงอ่ะ ให้เราต้องพยายาม save save เรื่องการเงินนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะครับ มันก็ไม่ได้แย่หรอก แต่อย่างน้อยเราก็อาจจะแบบเหมือนต้องพยายาม save เงิน อ่ามันจะทำให้เราหมุนเงินได้คล่องอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเรายัง save เงินได้หรือถ้าเรายังมีสติกับการใช้เงินนะครับ เพราะว่ารายจ่ายบางทีมันเข้ามาทำให้เราต้องแบกรับบางทีอาจจะเป็นแบกรับเรื่องของบริวารนะครับ แบกรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือว่าในเรื่องของอ่าประกงประกันเบี้ยเลี้ยงต่างๆอะไรเงี้ยที่มันอาจจะต้องแบบต้องจัดการ manage ตรงเนี้ยนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสละกัน ถือว่ายังมีรายจ่ายให้เราต้องจัดการนิดนึง แต่เราโอเคอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของเอ่อเมื่อกี้ในเรื่องของการเงินไปแล้ว ต่อไปในเรื่องของการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพฤษภคือราศีกุมครองด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพเรือนวินาศหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดนะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นภพเรือนลาภะเออทีนี้บอกเลยว่าชาวพฤษภ ฮึบไว้อีก สองสาม วันนะครับเมื่อดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนลาภะทีนี้แหละการงานของชาวพฤษภจะไปแบบโลดแล่นไปแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนแบบประสบความสำเร็จดีมากๆนะครับนะแล้วก็ความ ที่เรามีในเรื่องของการแบบทำอะไรที่มันเป็นความอดทนความพยายามไว้ในอดีตเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ชาวพฤษภนั้นได้ลาภได้ผลที่ดีมีโอกาสมีณเมตตาทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้นทำอะไรก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพราะดาวการงานเนี่ยเวลาโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศในช่วงแรกเนี่ยนะครับมันทำให้ชาวพฤษภค่อนข้างมืดแปดด้านในเรื่องการงานมีการต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องโยกต้องย้ายกันเยอะมากมายหรือทำอะไรก็มักไม่ค่อยมีใครเห็นน่ะอืมแต่ตอนเนี้ยพอดาวราหูเนี่ยนะครับการงานเนี่ยไปโคจรเข้าสู่เรือนลาภะทำอะไรก็มีลาภมีผลทำอะไรก็มีคนเห็นละทีนี้นะครับมีคนสนับสนุนมีคนส่งเสริมมีคนให้โอกาสดีๆมีแต่อะไรที่เข้ามาเป็นในทาง positive มากขึ้นนะครับมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาที่ดีใครทำการลงทุนการค้าขายก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน การค้าการลงทุนมากๆเลยทีเดียวนะครับและเรือนสุภะก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานเข้าไปอีกแปลว่าชาวพฤษภนะครับมีโอกาสจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงได้การงานที่เติบโตพัฒนาดีขึ้นมีการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้รับการวางแผนนะครับสิ่งต่างๆนั้นมันจะมีโอกาสที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ดีแต่คุณก็ต้องพยายามบริหารจัดการ manage ในเรื่องของการทำงานอดทนอดกลั้นนิดนึงนะครับนะมันก็จะทำให้ตัวเรานั้นประสบความสำเร็จที่ดีขึ้นแต่ชาวพฤษภเนี่ยไม่ห่วงหรอกเพราะว่าชาวพฤษภเป็นราศีวัวแปลว่ามีความอดทนอยู่ในตัวนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูรักอิสระหน่อยแต่ว่าช่วงเนี้ยเราอาจจะดูเหมือนกับ ได้รับการ คาดหวังหรือมีความกดดันเล็กๆกับในเรื่องของอ่าเจ้านายนิดนึงแต่เจ้านายยังสนับสนุนส่งเสริมดีมากเลยแต่เขาอาจจะกดดันเราเล็กน้อยกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราบ้างนิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังไงมันก็ไม่ได้แย่นะครับเราทำงานที่ไหนมันก็นักมักจะมีความกดดันอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็มีในเรื่องของปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่กับ บริวารลูกน้องมันมีได้ทั้งนั้นแหละนะครับนะมันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้แต่ว่าแค่เราอาจจะต้องพยายามเอ่อปล่อยวางปล่อยผ่านอย่าไปยึดติดนะครับกับในเรื่องของการงานจนเกินไป ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นการยึดติดนะครับเมื่อเวลาโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานบางทีเราต้องเหนื่อยนิดนึงอ่ะต้องแบกภาระต้องทำงานต้องแบบโหมงานนิดนึงแต่มันจะมีความสำเร็จดีเนาะเออเพราะดาวราภะก็โคจรเข้าสู่เรือน อ่าไม่ใช่การงานเข้าสู่เรือนลาภะนะครับแล้วสุภะก็เข้าสู่เรือนการงานบอกเลยว่ามันเป็นจังหวะที่ชาวพฤษภ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จแบบ ก้าวกระโดดอ่ะเออนะครับก้าวกระโดดเลยหลังจากที่มันมีปัญหามาหนึ่งปีครึ่งคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆโอกาสแบบเติบโตพัฒนาแบบก้าวไปข้างหน้าแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากคนอื่นมากมายนะครับนะประสบความสำเร็จดีมากหรือใครจะทำงานออนไลน์ก็ยังเด่นก็ยังปังก็ยังดีมากๆเลยพฤหัสบดีมาจากภพเรือนลาภะและภพเรือนมรณะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศหมายความว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับนะมีคนคอยช่วยเหลือมีลาภมีผลลัพธ์เข้าส่งออกโอ้ยบอกเลยว่ายังดีมากๆยังปังมากๆเลยนะครับถือว่ายังมีแนวโน้มทิศทางที่แบบดีสุดๆสำหรับชาวพฤษภนะครับก็ขยันอดทนแล้วทุกอย่างจะเข้าข้างคุณหมดเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภนะครับคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอลิเนาะก็อยู่ในช่วงประมาณนี้แหละอืมก็เป็นตำแหน่งเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งประใช่ไหมครับอืมโอเคต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามดาวอังคารร่วมกับดาวพุธนะครับอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมี ความคิดต่างเห็นต่างบ้างหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจาบ้างดังนั้นชาวพฤษภลัคนาพฤษภต้องเว้นระยะห่างกับคู่ครองคนรักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าบางครั้งอ่ะ ชาวพฤษภก็ต้องใช้สติในการคิดการตัดสินใจมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งมาก็ยังช่วย เหลือในเรื่องของการที่เราต้องมีสติความคิดนะครับนะแล้วก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงดาวคู่ของคุณไปตกเรือนอลินะแต่เป็นตำแหน่งประมันแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะคู่ครองคนรักของคุณอ่ะยังไงก็ยอมคุณถ้าเราพยายามหาจุดกึ่งกลางหาทางแก้ไขหรือพยายามประนีประนอมมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทิศทางที่ยัง เป็นไปได้โอเคยังดีอยู่แต่เราต้องประคับประคองไปปรับและแก้ไขกันนะครับเพราะว่าอลิหมายถึงการแก้ไขถ้าเราแก้ไขได้เราปรับปรุงได้ปัญหาสิ่งต่างๆมันจะคลี่คลายได้หรือในช่วงนี้เราอาจจะต้องไปแบบช่วยเหลือคู่ครองคนรักนิดนึงเพราะคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาทดสอบกับชีวิตของเขาเองแต่เราเองก็ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการที่เราต้องเป็นคู่ที่ดีนะครับเป็น partner หุ้นส่วนชีวิตที่ดีสำหรับเขา ช่วยเหลือแก้ไขกับเขา มันก็จะทำให้เรากับเขาเนี่ยมีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันนะครับ ที่ดีขึ้นเนาะ ช่วงนี้ก็ห่างๆกันนิดนึง เพราะว่าถ้าอยู่ตัวติดกันเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาความจุกจิกความรู้สึกที่อาจจะมีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนิดนึง ก็ลองประคับประคองไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันอาจจะดูยากลำบากเล็กน้อย แต่ถ้าเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ทุกอย่างมันก็โอเค ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น ดังนั้นชาวพฤษภลัคนาพฤษภก็พยายามอย่าคาดหวังเกินไปนะครับ มีระยะห่างระหว่างกันแล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปในทิศทางที่โอเคขึ้นดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ